ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Rome 2 นะครับ ใน part นี้ผมจะสอนวิธีการ บริหารเมือง แล้วก็การ พัฒนาเทคโนโลยีค้นคว้าพัฒนาเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็อาจจะมี เรื่องทหารเพิ่มเติมนะครับ ซึ่ง ใน part ก่อนๆนั้นผมก็บอกวิธีหาเงินแบบการค้าไปแล้วนะครับ ไอ้แรกๆเนี่ยถ้าเราหาเงินแบบการค้าเนี่ยเป็นหนทางที่ดีที่สุดครับ เพราะว่า เมืองเรายังไม่ใหญ่ แล้วก็ยังไม่มีอำนาจมากพอนะ ผมมาเสริมเรื่องการค้าอย่างหนึ่งเวลาคุณค้าเนี่ย เวลาคุณค้าขายเนี่ยคุณค้าทางทะเลใช่ไหมครับ เวลาคุณค้าทางทะเลเนี่ยมันจะมีขึ้นอยู่เนี่ย ทางทะเลเราถ้ามันขึ้นเป็นสีอย่างเงี้ยแล้วเขียนว่า control มี รูปประเทศเราอยู่เนี่ยคือเราคุมน่านน้ำนี้แล้ว ก็คือไอ้ สินค้าอะไรเงี้ยมันถ่ายเทมันขนส่งได้สะดวกไม่มี ประเทศอื่นมาดักซุ่มโจมตีอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยอย่างเช่นน่านน้ำนี้มันมีประเทศอื่นมาผสมอยู่ก็จะกลายเป็นแชร์นะครับก็คือเราแชร์กัน อาจจะมีตังค์ลดไปบ้างแล้วแต่น่านน้ำ นะครับ หลังจาก การค้าเนี่ย มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อคุณค้ากับคู่ค้าเนี่ย พอคุณค้าไปเรื่อยๆนานๆเนี่ย พอคู่ค้าของคุณเริ่มมีความมั่งคั่ง มีเงินแล้วเนี่ย เขาจะหักหลังคุณก็คือเขาจะเลิกการค้ากับคุณนะครับ ก็จะทำให้ประเทศเรา ได้กำไรน้อยลงนะครับหรือเราค้ากับคนอื่นเยอะมากเกินไปก็จะทำให้สินค้าเราไม่เพียงพอต่อความต้องการนะครับ ก็จะทำให้สินค้าเหมือน มันกระจายไม่ทั่วครับทำให้รายได้ไม่สูง ในปัจจุบันนี้ผมก็ การค้าผมไม่ยุ่งนะ ไม่ค่อยยุ่งก็คือใครค้ากับกูก็ค้าเพราะไม่แคร์มีเงินรายได้ 40,000 ประมาณ 40,000 ต่อ turn นะครับ ก็ส่วนใหญ่ที่ค้ากับผมเนี่ย ตัวเลขต้องบอกได้เลยว่าแต่ละคู่ค้านี่ต้อง500ขึ้นไป เพราะว่า ผมยึดเมืองมาเยอะมาก เมืองทุกเมืองที่ผมครอบครองเนี่ย เป็นฝ่ายผลิตหมดเลย <coughs> เพราะงั้นผมเลยได้ค่าส่งของเยอะ ในตอนนี้นะครับ อันดับเงินต้นๆเลยที่ผมได้มาก็คือแท็กก็คือภาษีนะ แรกๆเนี่ยเราค้าเนี่ยพอเราเริ่มมีเงินเราค่อยยึดพื้นที่ไปเรื่อย ดูจากอันนี้นะครับจะเห็นได้ว่า มหาอำนาจนี่ผมแน่นอน คุมนี่เกือบยุโรปแล้วครับ ตอนนี้เข้าเอเชียนะฮะ ส่วนอังกฤษนี่กำลังเข้าตีนะครับ ทหารของผมมีเยอะมากนะ มีคนหนึ่งถามมาว่าจะทำยังไงให้แม่ทัพเพิ่มขึ้นนะครับ ก็มาให้มาดูตรงนี้รูปอินทรีตรงกลาง นี่คือการเมืองนะครับ ในส่วนนี้คือระบบการเมืองผู้เล่นการเมือง เอาจริงๆผมไม่เล่นหรอก มันยังไง มันเล่นหรือไม่เล่นมันมีค่าเท่ากันนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยไอ้หลอดสีเขียวเนี่ย ถ้าเรา ยิ่งยึดเมืองเยอะๆแล้วเรายิ่งมีอำนาจเพิ่มขึ้นเนี่ย มันจะมีขั้นอยู่ใช่ไหม พอเราเพิ่มขึ้นไปขั้นนึงเนี่ย ไอ้อาร์มี่ก็คือจำนวนทหารที่เราคุมได้เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น ตอนนี้ผมสามารถคุมกองทัพ ได้15กองนะครับ ก็ถือว่าเยอะทีเดียวนะฮะ คู่ค้าผมก็เท่านี้ มีประมาณ10กว่านะ ผมขอเตือนไว้อย่างหนึ่งก็คือ เมื่อคุณยึดเมืองไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย แล้วพอเราเริ่มมีอำนาจเป็นประเทศผู้ผลิตเนี่ย มันจะมีพวก มาขอทำพันธมิตรนะครับ อย่างเช่น ไอ้เนี่ย จะเห็นได้ว่า มันมาเป็นพันธมิตรกับผม แต่พอมันเป็นพันธมิตรกับเราเนี่ย มันทำการค้ากับเรา พอมันเริ่มมั่นข้างเนี่ย เริ่มมีเงิน เริ่มมีอะไรเนี่ย มันจะหักหลังเราทันที มันไม่ใช่หักหลังแล้วแบบเป็นศัตรูแล้วนะ คือมันจะยกเลิกการค้า ยกเลิกทุกอย่างกับเราเลย หรือ บางทีถ้าเรา เป็นมิตรกับใครอย่างเงี้ย แล้วเราไปหักหลังเขาครั้งหนึ่งเนี่ย มันเหมือนข่าวกระซิบอะครับ ข่าวลืออะไรพวกเนี้ย เฮ้ย โรมแม่งหักหลังกูว่ะ อะไรเงี้ย ไว้ใจไม่ได้ มันก็ข่าวก็แพร่ไปเรื่อยๆ แพร่ไปเรื่อยๆ ทำให้ประเทศที่เป็นพันธมิตรประเทศอื่น ที่มันเป็นพันธมิตรกับเราเนี่ย มันก็ไม่ไว้ใจเรา แล้วมันก็ ตีจากไปตัวออกห่างครับ ก็นะ ก็ วิธีการดูแลบ้านเมืองนะ บริหารบ้านเมือง ทำยังไงให้ได้ภาษีเยอะนะครับ หนึ่งเลย เมืองคุณเนี่ย เวลาคุณบริหารเนี่ย คุณอย่าไปสนเรื่องเงินนะครับ แปลกไหม บริหารยังไงให้ได้เงิน แต่อย่าไปสนเรื่องเงิน หนึ่ง คุณต้องทำยังไงก็ได้ ให้ เมืองทุกเมืองมีอาหาร อันดับแรกเลย ต้องมีอาหารก่อน เมื่อมีอาหารแล้วเนี่ย คุณต้องทำให้เมืองทุกเมือง มีความสุขครับ ให้ได้เต็มร้อยเลยได้ยิ่งดี พอเมืองทุกเมืองมีอาหารมีความสุขแล้วเนี่ย ไอ้ภาษีมันก็จะตามมาเองแหละมันก็เยอะขึ้นเยอะขึ้น วิธีการสร้างเมืองนะให้สร้างยังไงผมแนะนำเนี่ย เมือง อันนี้มาแยกประเภทก่อนดีกว่า ในภูมิภาคหนึ่งเนี่ยมันจะมีเมืองใหญ่อยู่1เมืองหรือ2เมือง แล้วก็ตามด้วยหมู่บ้านนะครับคือหมู่บ้านก็คือเล็กๆเนี่ยสร้างได้แค่4ช่อง ยกตัวอย่างโรมนะครับ มีเมืองใหญ่อยู่เมืองหนึ่งก็คือโรม โรมเนี่ยผมแนะนำให้สร้าง สิ่งก่อสร้างสีเงี้ย ขวาดูนะครับ เนี่ยครับ สร้างอันนี้ครับ ให้ได้เยอะๆไม่ใช่ให้ได้เยอะๆดิ สร้างตามแบบผมก็ได้สร้างให้หนึ่ง ผมแนะนำเลยเมืองทุกเมืองต้องมี Gladiator นะครับ เพราะว่า Gladiator เนี่ยบวกค่าความสุขเยอะมากนะฮะ บวกค่าความสุขเยอะมากต่อด้วยโรมตัดไปก็ได้โรมเป็นตัวอย่างไม่ได้แล้ว เอาคาเทเลย เนี่ย สร้างเป็น Gladiator แล้ว ต่อด้วย เนี่ยครับ อาหาร <coughs> คือแนะนำเลยเมืองเนี่ย เมืองไอเนี่ยอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ โดยรวมเนี่ยมันเรียกว่าอะไรวะ มันเรียกว่าไงดี เมืองเนี่ย แนะนำให้สร้างไว้ขั้นที่2ถ้าคุณไม่ได้ใช้เมืองเนี้ยในการป้องกันอย่างอันเนี้ย อย่างเมืองเนี้ยถ้าคุณไม่ได้ใช้ในการป้องกันหรือทำศึกเนี่ยให้สร้างไว้ระดับ2พอนะฮะ แต่ถ้าเป็นเมืองใหญ่ ถ้าเป็นหมู่บ้านเนี่ยให้สร้างระดับ2พอแต่ถ้าเป็นเมืองใหญ่ผมแนะนำให้สร้างสูงสุดเลยคุณมีเท่าไหร่เอาให้สูงที่สุด เพราะว่าเมืองใหญ่มันเก็บภาษีได้เยอะนะฮะต่างจากหมู่บ้านซึ่งเก็บได้น้อย ถ้าเมืองไหนที่ติดทะเลแนะนำให้สร้าง พวกค้าขายฮะในท่าเรือค้าขาย แต่บางทีเราก็ต้องสร้างเป็นปลาบ้างนะเพื่อเราให้มีเนื้อมีอะไรมีอาหารมีเสบียงนะ และที่ขาดไม่ได้เลย2อย่างก็คือ มี Gladiator ครับ เพราะ Gladiator นั้นบวกค่าความสุขเยอะมากนะฮะ ต่อด้วยเนื้อ นี้ก็มันจะบวกตังค์ด้วยแล้วก็บวกอาหารด้วย มันเป็นผลพลอยได้ไง ก็คือแบบบวกอาหารแล้วตังค์เนี่ยเป็นผลพลอยได้ ส่วนที่เหลืออีก2อย่างเนี่ยแล้วแต่คุณจะสร้างนะครับ ผมแนะนำให้สร้างพวกสิ่งก่อสร้างที่เกี่ยวกับความเชื่อทั้งหลายอะไรพวกนี้ ให้สร้างไว้ที่หมู่บ้าน ให้สร้างไว้ที่หมู่บ้านนะแนะนำเลยก็คือถ้าเมืองนั้นน่ะคุณเพิ่งยึดแล้วเป็นเมืองแบบ ต่างความเชื่อต่างศาสนาต่างความเชื่อถืออะไรเงี้ยต่างศรัทธาให้คุณสร้างรูปนกก่อน เพราะมันจะบวกค่ากระจายความเชื่อถือแบบโรม นะแล้วก็ อะไรอ่ะ บวกค่าความสุขเยอะ ตามด้วยต้นไม้ครับต้นไม้นี่บวกค่าความสุขเยอะ แต่ถ้าเป็นหมู่บ้านแล้วคุณอยากได้เงิน ผมแนะนำให้คุณ สร้างไอ้เนี่ยฮะเราเรียกว่าไอ้แท่นตีเหล็กเนี่ยให้สร้างอันนี้นะฮะ ส่วน3อย่างนี้ ถ้าใครไม่ได้เล่น ทางเรือก็ไม่ค่อยสร้างนะอันนี้ใครที่เล่นทัพเรือก็น่าจะสร้างไว้ ส่วนใครที่เล่นทัพบกแล้วมีทหารอยู่ในเมืองก็อันนี้ก็น่าจะสร้างไว้ หรือใครที่จะ research ก็คือค้นคว้าเทคโนโลยีใหม่ๆเร็วๆก็ให้สร้างนี้ไว้แต่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่าไอ้เทคโนโลยีเนี่ยเรามีทดแทนด้วย library ก็คือห้องสมุดอันนี้ครับมันจะบวกเยอะกว่าและบวกตังค์ด้วย แต่มันไม่บวกค่าความสุขเท่านั้นเอง ส่วนอันนี้ สำหรับพวกทาสนะครับ ก็รายได้จากทาสเนี่ย อันนี้ผมแนะนำให้สร้างไว้ตอนที่คุณสู้รบผ่านมาเยอะแล้วก็คือ คุณมีรายได้จากทาสเนี่ยค่อนข้างเยอะ ทาสเนี่ยที่เราจับมาตอนสู้ชนะอะไรพวกนี้มันเยอะ เราก็ต้องสร้างพวกนี้ไว้ไม่งั้นมันจะเกิดพวกกบฏอะไรนี้นะครับ ซึ่งรายได้จากทาสของผมก็ 4,700 ก็ถือว่าเยอะอยู่ แต่ภาษีผม 40,000 ก็อันนี้มันนำมาเลย เมืองทุกเมืองของผมนี่ถ้ายึดมาแล้วเนี่ยประมาณ5 เทิร์นก็ มีความสุขแล้ว ถ้าบริหารอย่างเงี้ยแต่ละเมืองแต่ละเมืองเกือบทุกเมืองเนี่ย สังเกตได้ว่าเมืองเกือบทุกเมืองผมจะมี Gladiator ไว้ ตลอด เพราะ Gladiator มันบวกเยอะมากจริงๆ <coughs> นะครับ ก็ หลังจากที่รู้เรื่องเมืองกับหมู่บ้านแล้ว หมู่บ้านผมแนะนำให้สร้างเป็นฟาร์มนะฟาร์ม เอาเป็นอะไรดีเอาเป็นไอ้ แมคโดเนียกัน เนี่ยผมแนะนำให้สร้างฟาร์มแบบนี้นะ เพราะมัน บวกอาหารเยอะ กว่าไอ้ลูกวัวเนี่ย วัวมันบวกตังค์เยอะแต่อันนี้บวกอาหารเยอะ ก็โอเคนะครับ ซึ่งเวลาสร้างอะไรเราต้องดูนะครับบางสิ่งก่อสร้างยิ่งระดับสูงเท่าไหร่มันยิ่ง ลดค่าความสุขของประชาชนนะครับ สร้างไว้ให้พอเหมาะนะฮะ ส่วนเมืองไหนเนี่ยที่มีรายได้สูง ดูยังไงดูจากกฎที่เมืองแล้วก็รูปเร่งขยายนะครับ ดูตรงนี้ครับ เมืองไหนที่มีรายได้สูงนะฮะ ให้เรานำเดี๋ยวผมให้ดู คาเทเนี่ยผมรายได้สูงสุดมา 2,000 ให้เรานำ ไอ้นี่
How can I serve
artisan ชนชั้นสูงนะครับ ไปกดอันนี้นะ เก็บภาษีนะครับแต่ในเมืองนั้น ตอนแรกเนี่ยเราคลิกที่คาเทกดดู เห็นไหมรายได้ภาษีคือ 2,000 แล้วกดที่ partition
What do you wish of me?
กดเก็บภาษีเพิ่ม แบบไม่เสียอะไรเลยนะ
Bring me the legends.
คือ
I will look over them.
ประชาชนไม่ได้โมโหตามหรืออะไรตาม ก็มาดูใหม่ก็จะเป็น 2,000 เท่าเดิม อ๋อแต่ตังค์นี้มันเพิ่มนะ ซึ่ง เมื่อคุณรู้วิธีหาตังค์และบริหารบ้านเมืองแล้วเนี่ย ปัญหามันจะตามมาก็คือ นี่ ดูจากผมก็คือผมยึดมาเยอะมากเลยไม่ใช้สูตรเลยนะ เล่นมาก็สนุกดีไม่ใช้สูตรนี่เยอะมากเลย ยึดมาเยอะมากเลยปัญหาที่ตามมาเลยครับก็คือ ค่าคอร์รัปชันครับ ลบ 43% ก็คือคอร์รัปชันผมนี่เยอะมากเลยพวกโกงกินเนี่ยเยอะมากๆเลย แบบเยอะโคตรๆอ่ะ ก็ มันก็เลยให้ทำให้รายได้เราตกต่ำลงนะฮะ ซึ่งวิธีการที่จะทำให้คอร์รัปชันนี้ลดน้อยลงไปก็มีเพียงแค่ การค้นคว้าเทคโนโลยีนะฮะ อยู่ไหนวะ รูปต้นไม้นะครับ มาตามเส้นทางทางนี้นะฮะ นะครับ ก็ จบเรื่องเมืองไป มาต่อที่ อะไรวะเทคโนโลยีแล้วกัน สำหรับมือใหม่เพิ่งหัดเล่นน้องมีกดผิด มือใหม่เพิ่งหัดเล่นผมแนะนำว่าเริ่มมา คุณให้เทคโนโลยีนี้ก่อนเลยค้นคว้าด้านนี้ก่อน ต่อด้วย นี่ครับ ทหาร บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเอาไม่เอาการเมืองก่อนไม่เอา ในบริหารบ้านเมืองให้มีตังค์ก่อนเหรอ ยังไม่จำเป็นครับตังค์แรกๆเราได้น้อยอยู่แล้ว เราไปทำอะไรเกี่ยวกับสิ่งก่อสร้างก็ไม่ค่อยได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่เอาทหารเก่งไว้ก่อนครับ ก็คือไล่ research มาจนถึงลูกม้าตัวเนี้ยม้าหรือลาหรืออะไรไม่รู้เนี่ย ให้เรามีหน่วยทหาร Legionary ไว้ก่อนนะ ซึ่งเอาความจริงแล้วเนี่ยมันมาจบแค่ตรงนี้ก็พอไม่ต้องไปต่อแบบผมหรอกไอ้ผมว่าโอ้โหแม่งอยากเห็นว่าไอ้เหี้ยสูงสุดเป็นยังไงวะสุดแล้วค่าสุดท้ายมันก็เท่าเดิม ไม่ได้บวกทหารไม่ได้เก่งขึ้นเลยเอาแค่ม้าตรงนี้ก็พอแล้วก็มาต่อด้วย ทางด้านความสุขนะฮะความสุขประชาชน Gladiator ไล่ตามแบบผมเลยเนี่ย ตอนแรกผมก็ไล่มาจนถึงอันนี้ ให้เราสร้างเมืองระดับ3ให้ได้ก่อนแล้วเราก็ ผมก็ปล่อยไปสักพักหนึ่ง แล้วมาต่อด้วยที่คอร์รัปชันเพราะว่า เมืองผมมันกว้างนะมันอิทธิพลมันกว้างมันคอร์รัปชันมันเยอะเลยต้องมาต่อที่คอร์รัปชัน ส่วนนี้เป็นเกี่ยวกับอาหารผมยังไม่ค่อยได้สร้างอะไรเพราะปกติอาหารมันก็บวกเยอะอยู่แล้วก็เลยไม่ค่อยได้อะไรมาก ทหารสองนี้ผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวเลยนะ บางสำหรับคนปกติ สำหรับคนที่ต้องการให้ทหารเก่งมากๆเลยผมแนะนำก็ถึงมาตรงนี้เสร็จแล้วคุณก็มาที่แท็กติกนะ มาทางด้านนี้ แล้วขึ้นด้านบนไปเรื่อยๆบนยาวเลย ก็มันจะทำบวกค่าอะไรพวกนี้ให้ทหารทุกหน่วยนะก็จะเก่งขึ้น <coughs> มาตอนที่ ทำยังไงให้เรายึดเมืองให้ได้เยอะๆศัตรูที่คุณต้องสู้เนี่ยไม่ใช่ว่าคุณไป เห็นใครอยู่รอบเมืองก็สู้ตลอดไม่ใช่แล้วเวลาคุณสู้เนี่ยผมแนะนำให้คุณเลือกศัตรูที่อย่างเช่นตัวนี้ มันมีเมืองเมืองเดียว อย่างเงี้ยถ้ามันมีแค่เมืองเมืองเดียวเราสู้ชนะอยู่แล้วสบาย ค่อยๆยึดมันทีละเมืองทีละเผ่าอะไรอย่างนี้ แต่ศัตรูบางกลุ่มต้องระวังนะครับอย่างเช่นตัวนี้ เนี่ย เราเห็นว่ามันเหลือเมืองเดียวอ่ะ เรายึดได้ง่ายๆอยู่แล้ว แต่บางทีไอ้หมอกเนี่ยไอ้หมอกพวกเนี้ยที่คุณยังไม่เห็นเนี่ยบางทีเมืองมันอาจจะต่อไปอย่างนี้ก็ได้ แล้วทำให้กับว่าเราไปรบกับ ไอ้พวกอิทธิพลใหญ่พวกเมืองใหญ่อะไรพวกนี้ ก็ไม่ไหวนะครับ บางทีก็โดนสวนกลับมาได้ <coughs> สำหรับพันธมิตรนะพันธมิตร กับเราเนี่ยอย่าไปไว้ใจนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ไว้ใจเรา ดังคำกรในสมัยนั้นที่บอกว่า พันธมิตรที่แข็งแกร่งห้ามไว้ใจนะจำไม่ได้มันบอกว่าอะไรแต่ในนี้มีเวลา โหลดเกมอ่ะมันมีโอ้โหแม่งซึ้งอ่ะ จำได้อยู่มันคือแบบพันธมิตรที่เก่ง พันธมิตรเราที่เก่งที่สุด ห้ามไปไว้ใจมันเพราะมันอาจจะหักหลังเราได้อะไรได้นี่แหละจำไม่ได้นะ แต่ความหมายโดยตรงนะคืออย่างเงี้ยแต่ความหมายโดยในที่มันเขียนเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนี้ผมก็จำไม่ได้ว่ามันเขียนว่าอะไรบ้าง นานแล้ว ก็ ผมแนะนำเลยเวลาคุณยึดเมืองไปเรื่อยๆเนี่ย คุณจะประสบปัญหาอันใหญ่หลวงก็คือ การสู้กับ โรมด้วยตัวการสู้กับโรมนะฮะ คุณคงจะแปลกใจว่าเราเป็นโรมและทำไมเราต้องสู้กับโรม มันจะมีช่วงหนึ่งที่ อิทธิพลเรากว้างขวางเนี่ยมันจะเกิดสงครามการเมืองขึ้น ก็อย่างผมเนี่ยผมเล่น ตระกูล House of Cornelia นะฮะ อันนี้ก็คือตระกูลผม เกิดสงครามการเมืองก็ขึ้นก็คือไอ้ทหารที่อยู่ในจูเนียกับจูเลียหาเหวอะไรเนี่ย มันจะ ยังไงไม่ใช่ก่อกบฏมันจะแย่งชิงอำนาจกันแย่งชิงอำนาจนะฮะ ก็ทำให้ผมต้องมาสู้กับพี่น้องร่วมสายเลือดหรือเปล่าพี่น้อง ด้วยกันนะครับ ซึ่งหลังจากสู้เสร็จแล้วเนี่ย พอเราชนะเนี่ยมันจะมีให้เลือกว่า โลกของเราอ่ะจะอยู่แบบไหนต่อไป ฝั่งซ้ายรู้สึกจะเป็น มันมีให้ดูป่าววะ น่าจะมีให้ดูนะถ้าผมจำไม่ผิด Record Waiting for ไม่ใช่ ไหนวะ น่าจะนานแล้วนะ ดีเบล ไม่ใช่ ไหนวะ กี่ turn แล้ววะกูก็จำไม่ได้ มันต้องมีเหตุการณ์สำคัญด้วย เป็นเหตุการณ์สงคราม การเมืองนะ ฝ่ายโรมเจอกับโรมซะเอง เอิมเบิมบุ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 มอยู่ไหนวะมันกูหาไม่เจอ ที่เธอต้องที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเยอะขนาดนี้เลยกูหาไม่เจอว่ะ ตาลายอะเนี่ย แม่ง Battle Force Battle Force Battle Force อยู่นั่นแหละ ไม่มีเหรอวะเฮ้ยมันต้องมีไว้บ้างดิ เออ อันไหนวะ เวอร์ชัน เอลสุย มันต้องมีดิ ไม่เชื่อกูกด Ctrl F หาได้ไหมเนี่ยแหม หายากจริง ผมว่าถ้ากูเลื่อนครบแล้วมันไม่มีก็ไม่ต้องพูดแล้วมั้งเนี่ย เอิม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  เอิม เอิมบุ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 ม หาไม่เจอ กูย้อนมาลึกมากเลย ที่ไหนวันนี้กูจะเจอไหมเนี่ย เอาเป็นว่าผมไม่เจอแล้วครับ ก็ มันจะเกิดสงครามการเมืองขึ้นใช่ไหมแล้วพอเราชนะเนี่ยมันจะให้เลือกว่าโรมอ่ะจะเป็นสาธารณรัฐโรมเอ้ย อะไรวะสาธารณรัฐโรมหรือจะเป็น จักรวรรดิโรมปะวะ จักรวรรดิหรือจักรพรรดินี่แหละโรม ซึ่งถ้าคุณเลือกเป็น Emperor โรมนะฮะ ก็
We hunger for battle.
จะ บวกค่า อะไรวะนี่ไง The Roman Empire ผมเลือกเป็น Empire นะ ก็จะลบค่า บำรุงทหาร 10% แล้วก็ลบ 25% Corruption นะครับ ซึ่งตอนนั้นถ้าผมไม่เลือก Empire ชิบหายไวโวเลยฮะเพราะว่า แค่ตอนเนี้ย Corruption กู 43% ถ้าบวกอีก 25% เข้าไปนี่มันเท่าไหร่วะ 68% อ่ะ โอ้แม่งเกินครึ่งอ่ะแม่งโกงกินกันชิบหาย แต่ถ้าคุณ เลือกเป็น Republic Roman Republic มันจะบวกค่าอะไรวะ มันจะทำให้เราสร้างทหารได้เร็วขึ้น สร้างได้เร็วขึ้นยังไงก็คือ เวลาคุณสร้างทหารเนี่ย อย่างเช่นตัวเนี้ย
Your command.
เนี่ยเราคุณสร้างเนี่ย ได้4ช่องใช่ไหมล่ะ turn หนึ่งก็ได้4ตัวแต่มันจะบวกไปอีก2ช่องก็คือจะทำให้เรา turn หนึ่งเนี่ยเราได้สร้างได้6ตัว ซึ่งผมก็ไม่ได้ อะไรขนาดนั้น ใครจะไปปั๊มลูกเร็วขนาดนั้น นะครับ <coughs> ก็ part นี้ถือว่าจับฉ่ายเนาะ มันเยอะมากเลยระบบการเล่นเลยพวกนี้ นี่กูอัดไปกี่นาทีเนี่ย อะไรก็ว่าการทูต ผมก็บอกไปแล้วเนาะ มันมีเรื่องนี้ด้วย ตอนแรกเนี่ย ไอ้เมืองเนี้ย ผมสู้กับมันมาเนี่ย จนมันเหลือเมืองสุดท้ายคือเมืองเนี้ย ผมก็ ขี้เกียจสงสารมันก็เลยทำให้มันเป็นเมืองขึ้นเรา พอมันเป็นเมืองขึ้นเนี่ย แม่งก็เสือกไปเป็นศัตรูกับ ไอ้ แถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ย โอ้โหตอนแรกไอ้เมืองเนี้ยมันเป็นตกเป็นเมืองขึ้นเราใช่ไหมมันก็เกลียดขี้หน้าเราชิบหายเลย แล้วมันเสือกไปประกาศสงครามกับไอ้นั่นมั้ง ไอ้อีกฝั่งหนึ่งฝั่งนู้นน่ะ ไอ้เราก็ไอ้เชี่ยเอาไงดีวะแม่งไอ้เชี่ยเมืองนี้เป็นเมืองขึ้นแม่งก็ได้ตังค์ไม่เท่าไหร่ กูก็ สงสารมันอะกูก็เลยเป็นพันธมิตรกับไอ้นี่ไปยังเป็นไอ้ยังให้มันเป็นเมืองขึ้นอยู่ไม่ใช่เป็นพันธมิตรนะให้มันเป็นเมืองขึ้นอยู่ พอมันเป็นเมืองขึ้นอยู่อยู่ดีๆจากหน้าตีนเป็นหลังมือ จากหน้ามือเป็นหลังตีนอ่ะจากไอ้เฮ่เนี่ยโอ้ที่มันแบบหน้าแดงปิ๊ดเลยกลายเป็น friendly เฉยเลยแม่ง โอ้โหคนเราแม่ง เปลี่ยนกันได้นะครับ ถ้าคุณคิดอยากจะเปลี่ยน ต้องขอบอกว่าการทูตของภาคนี้นี่ก็ละเอียดอ่อนนะฮะ มันก็แบบละเอียดอ่อนนะ แต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง <coughs> อะไรต่อก็วะ ชักลืมๆนะ ลืมๆนะ ผมจะมาบอกว่าไอ้เรื่องเมืองอะที่ผมบอกให้สร้าง gladiator เยอะๆเนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องสร้างไอ้ทหารนี่ตามแบบไอ้ barrack เนี่ยไอ้อะไรวะไอ้โรงทหารนะ คือถ้าคุณจะ สร้างทหารเนี่ย แล้วคุณบริหารบ้านเมืองเนี่ยถ้าคุณไปสร้างไอ้โรงทหารด้วยเนี่ยมันจะลบความสุขเยอะใช่ไหมคุณเอาแค่ gladiator ก็พอเพราะว่า gladiator เนี่ยถ้าคุณ มันได้ประโยชน์2ต่อก็คือ มันบวกค่าความสุขเยอะและมันได้ทหารเก่งขึ้นมา ไม่ใช่ทหารดิ gladiator ที่เราสามารถ ไม่ใช่ว่าจ้างเขาเรียกว่าอะไรวะ recruit ขึ้นมาได้ก็คือ สร้างทหารขึ้นมาได้สร้าง Gladiator ขึ้นมาได้ เพราะ Gladiator เนี่ย มันเก่งพอๆกับทหารยอดฝีมือเราเลย เพราะว่าค่าโจมตีระยะประชิดมัน 98 เฉียด100นะฮะเฉียด100เลยถือว่าเยอะมาก damage ของอาวุธอยู่ที่ 55 ก็ถือว่าเยอะเหมือนกัน การเข้าชาร์จก็ 17 ถือว่าพอได้ครับการป้องกันอยู่ที่ 46 พอได้ แต่มันจะมีข้อด้อยก็คือ เกราะมันจะน้อยกว่าทหารที่ทหารเราค่อนข้างเยอะ เลือดมันก็น้อยกว่านิดนึง แล้วก็ ในขวัญกำลังใจก็น้อย ไม่อยู่ขั้นน้อยถือว่าปานกลางนะแต่มันก็ไม่หนี ซึ่งไอ้ขวัญกำลังใจเนี่ยมันทดแทนได้กับค่าโจมตีเยอะเพราะว่ามันโจมตีเยอะเนี่ยมันก็ฆ่าคนมันก็ฆ่าเร็วไงพอฆ่าเร็วศัตรูมันก็หนีเร็ว มันไม่ได้สู้ยืดเยื้ออะไรอย่างนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ สำหรับคนที่ซื้อแท้นะครับ มือแถวนี้ป่ะวะ ถ้าคุณอัปเดตแพทขั้น3มาเนี่ย มันจะมีไอ้นี่เวลาทหาร ที่เป็นศัตรูเรามันมาตีเมืองใช่ไหม เราสามารถกด ไอ้นี่ได้กดเล่นแบบว่าเราไม่ป้องกันเมืองอ่ะแต่เราไปป้องกันหน้าด่านเมืองก็คือป้องกันหน้าด่านเมืองไง เราไม่ได้มากดป้องกันเมืองไอ้มันชื่อ Rally Force อะไรสักอย่างเป็นปุ่มด้านล่างตรงนี้ ถามว่าดีไหมเพิ่มมาเหมือนไม่เพิ่มครับ เพราะว่าเวลาเราไปป้องกันหน้าเมืองเนี่ยมัน มีทุ่งทรายทุ่งหญ้าป่าอะไรพวกเนี้ย แต่เราป้องกันในเมืองเนี่ยมันมีสิ่งก่อสร้างที่มันกันเราได้เยอะกว่าไง มันก็แล้วแต่คนชอบไปบางคนก็ชอบ ซุกอยู่ในป่ารับในดงหญ้านะ แล้วแต่คน <coughs> มาเทคนิคแนะนำนะ จับฉ่ายจริงเลย part นี้ผมไม่รู้จะพูดอะไรผมพูดไปหมดอะ คิดอะไรได้ก็พูดนั้นไปแล้วกัน สำหรับ การยึดเมืองนะมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาคุณสู้เวลาคุณรบอะไรพวกเนี้ย ผมแนะนำให้เอากองทหารคุณเนี่ยรบแบบภูมิภาค เหมือนสมัยนั้นเลยก็คือไอ้กองเนี้ยก็จัดการฝั่งนี้ไปซะส่วนไอ้กองนี้ก็จัดการด้านล่างไปซะ ไอ้กองนี้ก็จัดการด้านนี้ไปซะไอ้กองนี้ก็จัดการเนี่ยประมาณเนี้ยมันจะ ง่ายง่ายต่อการรบการยึดเลยพวกนี้นะ แนะนำหมดไปยังวะขาดอะไรวะ เอาไว้ part หน้าผมจะแนะนำว่าสู้ยังไงให้ชนะนะครับ แบบทหารเราด้อยกว่าหรือทหารเรา ไม่พร้อมที่จะสู้หรือว่าเห็นยังไงเราก็แพ้อยู่แล้วแต่อาจจะมีโอกาสชนะนิดนึงถ้าเราเล่นเอง อะไรประมาณนี้ก็ขอ จบ part นี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ